สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกุมทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนมีนาคมปี 64 ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ใบที่3นะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง 2 ใบนี้จะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่9ดาบและ1ดาบนะคะ เกี่ยวกับความคิดปัญหาและอุปสรรค ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมมีภาวะที่กลุ้มใจ คิดมาก เครียดนะคะ นอนไม่หลับ ช่วงนี้นะคะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เกี่ยวกับด้านไมเกรน การปวดหัวเหน็บชา หรือแม้กระทั่งคิดเรื่องร้ายๆ คิดเรื่องแย่ๆนะคะ ช่วงนี้ด้านความรักนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะ ขอให้ยังไม่ควรมีกิจกรรมใดๆทั้งสิ้น ยังไม่ควรเริ่มต้นอะไรทั้งสิ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ต่อมันอาจจะมีชัยชนะนะ ชัยชนะแลกมาด้วยความเหนื่อยยากนะคะ หรือบางท่านบางกรณีนะคะ อาจมีเกณฑ์ได้ไปใช้ชีวิตในต่างถิ่นเพียงลำพังนะคะ มันก็เลยเป็นความที่เหนื่อย แล้วก็ต้องต่อสู้นะคะ ช่วงนี้การตัดสินใจเนาะค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ รอไปสักระยะหนึ่ง จิตใจของคุณนะคะตอนนี้ไม่อยากขึ้นตรงกับใคร อยากเป็นเอกเทศ อยากมีแนวทางเป็นของตัวเอง แต่ให้รอไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ ใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัว สถานการณ์ทั่วไป หยิบได้เป็น9เหรียญนะคะ การเงินและหลักทรัพย์ช่วงนี้นะคะ คุณผู้หญิงนะ เงินจะมีเข้ามา ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ เสี่ยงโชคพอมีอยู่บ้างนะ แต่ว่าเรื่องความรักรอไปก่อน ดวงไม่ค่อยเด่นเลยนะคะ เด่นจะเป็นแต่เรื่องเงินทั้งนั้นเลยนะ ใบที่4นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ใบที่5 ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ หยิบเป็นไพ่ไม้เท้านะคะ 1ไม้เท้าแล้วก็5ไม้เท้า ช่วงนี้แนะนำนะคะ ให้ระงับสติอารมณ์ความรุนแรงนะคะ ให้ใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่า บางท่านถ้าทำงานแล้วมีคู่แข่ง ท่านจะปวดหัวกับฝั่งตรงข้ามนะคะ จะต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง เผลอๆทั้งหัวหน้าตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ แต่ช่วงนี้นะตัวท่านเองนะคะ มีความคิด มีความกระตือรือร้น พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ท่านใดที่เรียนนะคะ มีโอกาสได้ก้าวหน้าได้เรียนในสิ่งที่ชอบหรือสถาบันชั้นนำนะคะ ท่านใดที่ทำงานนะคะ แอบมีความเชี่ยวชาญอยู่ในตัวนะคะ ตัวคุณเองไม่ตกอับนะ ต่อให้เจอสิ่งที่ลำบากแค่ไหนนะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าจะเน้นนะคะ ไปทางธุรกิจส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะ ท่านใดที่เป็นมนุษย์เงินเดือน รอไปอีกนิดนึงนะคะ ใบที่ 6 นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต หยิบได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเกี่ยวกับความโลภลุ่มหลงในสิ่งต่างๆนะคะ มนุษย์ของเรามีความต้องการไม่รู้จบสิ้นนะคะ สีเทาๆบางท่านนะ ถ้าทำธุรกิจนะคะ จะถูกโฉลกกับธุรกิจสีเทา ปล่อยเงินกู้ขายหวยอะไรต่างๆแบบนี้เขาเรียกว่าสีเทานะคะ ความรักนี่ก็สีเทาเหมือนกันนะคะ สีเทามันมีหลายแบบบางแบบนะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่รับรู้นะคะ อันนี้ก็เป็นสีเทา เทาอีกแบบความรักแบบลับๆ ระวังปวดหัวนะคะ ปวดหัวปวดใจด้วย เคลียร์ให้ดีนะคะใบที่ 7 นะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย หยิบได้เป็นไพ่เดอะซันนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะ เริ่มต้นเดือนมานี่รู้สึกว่าจะกุมขมับ แต่ตั้งแต่กลางเดือนไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันจะเริ่มดีขึ้นมาและมีไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ของสิ่งที่ดีนะคะ ดวงของคุณจะผกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นที่ย่ำแย่ที่ตกอับที่ยากจนนะคะ มีทั้ง The Sun และก็ The World นะคะ 2 ใบนี้นะ คือมันดีนะคะ จะมีเหตุการณ์แปลกๆเข้ามานะช่วงนี้นะคะ มี Sixth Sense ด้วยนะคะ ก็คนที่โสดต้นเดือนยังไม่เจอปลายเดือนนี่แหละเริ่มดีแล้วนะคะ ท่านที่อยู่ด้วยกันท่านที่อยู่ด้วยกันแล้วก็จะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ใบที่ 8 นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง หยิบได้เป็นไพ่2ดาบนะคะ ไพ่2ดาบตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเกี่ยวกับด้านเอกสารต่างๆนะคะ เรื่องงานให้รอไปก่อนเพราะว่าเกิดการติดขัดล่าช้า นะคะ ก็ใช้เวลาในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คิดให้รอบคอบนะคะ ยังไม่ต้องรีบด่วนตัดสินใจนะ รอไปก่อนสักระยะหนึ่ง เพราะว่ามันติดขัด มัน มันมีหลายๆส่วนนะคะ มันเกิดความล่าช้าของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะคะ ใบที่ 9 นะคะ ความคิดภายในใจ หยิบได้เป็นไพ่ The World ไพ่ The World นี่คือ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ที่คู่กับ The Sun เนี่ย ดวงชะตาที่ตกอับที่ย่ำแย่นะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลย มีสี่ธาตุนะคะ มีทั้งสี่ธาตุที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะคะ ดินน้ำลมไฟ มีความอุดมสมบูรณ์ในร่างกาย มีเทพเจ้าของความที่เป็นแบบโชคลาภนะคะ มาคุ้มครองมาช่วยเหลือ ขอให้ท่านนะคะ ตั้งมั่นจิตใจให้อยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติตัวดีนะคะ คนโสดหรือคนมีคู่แล้วนะคะ ก็จะพบเจอคนที่ดีอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะเกื้อหนุนดวงซึ่งกันและกัน นะ มันจะดีมากๆเลยค่ะช่วงนี้ ใบที่ 10 นะคะ เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ ก็เป็นด้าน 8 ถ้วยนะคะ ด้านความรักอารมณ์ครอบครัวนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ไกลจากครอบครัวนะคะ หรือคนรัก และก็ชอบนึกถึงความหลังสิ่งที่ผ่านมาแล้ว นะคะ ทำให้จิตใจของคุณน่ะเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นนะคะ ให้อยู่กับอดีตน้อยที่สุด อยู่กับอดีตน้อยที่สุดนะ แล้วก็ทำจิตใจให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ อดีตมันผ่านไปแล้วอย่าเอามาคิดนะคะ ก็จะสรุปดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนมิถุนายนนะคะ การเงินในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะไม่ดีมาก แต่มันก็จะเริ่มดีขึ้นมาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะคะ เรื่องเงินนะ คุณผู้หญิงเงินดีนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง คุณผู้ชายดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ การงานช่วงนี้ มีโชคลาภนะคะ จะมีคนรู้จักคุณเยอะ แต่เขาบอกว่าจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึง จะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยคนเดียวบางท่านนะคะ อาจจะไปใช้ชีวิตในต่างแดนเพียงลำพังไกลบ้านไกลเมืองนะคะ ก็เลยเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ มีเกณฑ์ที่จะติดขัดบ้างนะคะ ติดขัดล่าช้าด้านเอกสารนะคะ แล้วก็เหนื่อยกับคู่แข่งคู่ต่อสู้ นะคะ จะส่งผลดีสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว แต่พนักงานเงินเดือนนะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ทางด้านความรักนะคะ ต้นเดือนนี่รอไปก่อน แต่กลางเดือนไปนะ มันจะเริ่มมีคนที่สปาร์กแล้ว แต่ว่าตัวท่านนะยังชอบนึกถึงแต่ความหลังจมอยู่กับอดีตนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะ มีเกณฑ์ได้ไกลจากครอบครัวคนรักได้ไกลกันนะคะ ท่านที่อยู่ด้วยกันจะมีดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ บางท่านอาจจะอยู่ด้วยกันโดยไม่ทันมีพิธีรีตองนะคะ ทางด้านสุขภาพต้นเดือนก็เหมือนกันนะช่วงนี้ตลอดทั้งเดือนน่ะคือไม่อยากให้คิดไม่อยากให้เครียดมากนะคะยังมีความที่กุ้มใจกังวลวิตกกังวลต่างๆระวังพวกไมเกรนพวกสายตาด้วยนะคะก็แนะนำนะช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่ต้องลงทุนหรืออะไรเยอะให้รอไปสักระยะหนึ่งนะคะพ้นกลางเดือนไปก่อนเนาะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ให้เราคิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะแต่ว่าดวงจะถูกโฉลกกับ ธุรกิจสีเทานะคะแต่ว่าดวงของคุณนะต่อให้เจอสิ่งที่เลวร้ายมันก็จะมีโชคชะตานำพานะคะให้เหตุการณ์ตรงนั้นผ่านไปได้ด้วยดีมันจะมีเรื่องแปลกๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะในเดือนมิถุนายนนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองค่ะสวัสดีค่ะ